วันนี้ผมจะมาบอกต่อสิ่งที่คนโบราณเชื่อว่าทำแล้วดี เห็นผลจริง หลายท่านที่ทำมาแล้วร่ำรวย มีโชคลาภเขาว่ากันว่าควรทำสักครั้งในชีวิต โดยเฉพาะหลัง1 ทุ่มของวันโกน หรือวันก่อนวันพระนั่นเอง เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาจากปู่ย่าตายายที่ทำแล้วเห็นผลจริงมาแต่โบราณ ให้ตั้งของไว้กลางแจ้งหรือใต้ต้นไม้หน้าบ้าน ประกอบด้วยธูปหนึ่งดอก ข้าวสวยหนึ่งถ้วย น้ำเปล่าหนึ่งแก้วและปลาทูทอดสวยๆหนึ่งคู่ แล้วตั้งจิตกล่าวคำอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอนำข้าวปลาน้ำมาถวายแด่เจ้ากรรมนายเวรเทวดาผู้รักษาและวิญญาณทั้งหลาย ขอจงมาดื่มกินให้อิ่มหนำสำราญ แล้วช่วยนำสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัว พร้อมประทานโชคลาภความสุข ความร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ปราศจากอุปสรรคและภัยทั้งปวง เมื่อกล่าวจบ ให้ปักธูปลงที่ดิน แล้วกล่าวสาธุทำด้วยศรัทธาทำด้วยใจ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงสิ่งดีๆ ที่เริ่มเปลี่ยนไปในชีวิต จากติดขัด กลายเป็นราบรื่น จากมืดมน กลายเป็นสว่างรุ่งเรือง สาธุ